ปกติก็ไม่เคยช้าขนาดนี้
ค่ะ สอบปากคำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับครับอ่าเริ่มเริ่มเริ่มก่อนนะฮะว่าวันนี้เนี่ยในเวลาประมาณบ่ายสอง ห้าสิบนาทีนะครับ ได้ มีคนร้ายกับรถยนต์ กับสีแดง ไปยิง อ่า ผู้ตายผู้เสียชีวิตนะครับ บริเวณสนาม เด็กเล่นนะครับ
อืม
ใกล้กับหน่วยเลือกตั้ง
ค่ะ
ในเขตอำเภอบางบัวทองนะครับ หลังจากนั้นคนร้ายก็ได้หลบหนีไป อ่าหลังเกิดเหตุเจ้าที่ตำรวจเราก็แจ้งสกัดจับกุม นะครับฝ่ายสืบสวนนะครับ โดยท่านรองเก่ง ท่านผู้กำกับสืบสวนก็ได้ ดำเนินการติดตามคนร้ายไปนะครับ จนได้พบรถ เก๋งคันที่เกิดเหตุ นะครับ ก็ได้ทำการพิสูจน์ทราบ แล้วก็ติดตาม คนร้ายไป
ค่ะ
นะครับ
ที่บ้านพักเหรอครับ
ติดตามไปที่บ้านพักนะครับ แต่ว่าคนร้ายก็
ค่ะ
หลบไป
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่าทำไมถึงก่อเหตุครั้งนี้ได้ได้ถามหรือยังครับ
เป็นเรื่องของ เรียกว่าหึงหวง
อืม
นะ คือผู้ตาย ผู้คนร้ายเนี่ยมีภรรยาแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็ จดทะเบียนกัน มีบุตรด้วยกันสองคนนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่กินกันมาสักสิบปี
อืม
สิบกว่าปีนะครับ เพราะว่าลูกก็โตแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ มีเรื่อง เรื่องขัดแย้งกัน ครับ
แยกกันหรือยังฮะหมายถึงว่าเลิกรากันหรือยัง
ก็เป็นเรื่องภายใน ก็ยังครับก็ไปไปมามา
อืม
มีการจดทะเบียนสมรสกันนะครับ แต่ว่า
ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่า
ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่า
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยไปอยู่กับกับผู้ตาย
ก็ไปไปมาๆนะครับ
อืม เขา ส เขาบอกไหมคะว่า สาเหตุที่ก่อ เลือกก่อเหตุวันนี้เพราะอะไร?
ก็เป็นความ คับแค้นใจ
อืมอืม
นะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองใช่ไหมคะ?
ไม่เกี่ยวเลยครับ ไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองเลยครับ
แต่ว่าสบสบโอกาสตอนที่เอ่อฝ่ายหญิงมา มาเลือกตั้ง
ใช่ครับใช่ครับก็ก็ได้เจอกัน ตรงที่เกิดเหตุพอดี
อืม ไม่ได้ ไม่ได้มาเฝ้ารอก่อนนะ
ก็ กำลังหาอยู่ระหว่างการดำเนินการในเรื่องนี้
อืม
ทีมข่าวพลตระเวนข่าวสยาม รายงาน